สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน หากคุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ แสดงว่าตอนนี้ผมอาจจะลาลับจากโลกใบนี้ไปแล้ว แต่ผมอยากจะบอกให้ทุกคนได้รู้เอาไว้ว่า ถ้าหากว่าทุกคนได้มาสร้างบ้านอยู่ที่นี่แล้วก็ ขอให้ทุกคน ตั้งใจก่อสร้างบ้านให้ดี วางรากฐานของมันให้แข็งแรง เพื่อที่จะได้ไม่ต้องเจอกับอสูรเหมือนที่ผมเจอ หนีไป ทุกคนหนีไป และนั่นก็คือเรื่องราวของคุณทวดของฉัน เอาเป็นว่าเราก็มาอยู่ที่นี่แล้วนายก็ช่วยกันสร้างบ้านแล้วกันนะเพื่อนนะ จะได้ช่วยกันปกปักรักษาบ้านของเราให้แข็งแรงตลอดไป
แต่ว่า
เฮ้ยมันไม่มีคำว่าแต่ทั้งนั้นแหละไอ้หนู บ้านเราจะต้องก่อสร้างให้มันแข็งแรงเข้าใจไหมพวกนายเข้าใจที่ฉันพูดหรือเปล่า
เข้าใจค่ะ แต่ว่า ไม่เห็นจะมีอสูรสักตัว นี่เราก็นอนมาหลายคืนแล้วนะคะ พี่คะขึ้นมาได้แล้ว แต่ฉันก็คิดว่าที่นี่อาจจะมีอสูรจริงๆก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้มีข่าวลือว่าคนในหมู่บ้านของเราหายไปหมดเลย พอเราตื่นขึ้นมาบ้านแต่ละหลังมันก็หายไปหมดอะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้องรีบสร้างให้แข็งแรงแล้วกันนะ แต่ฉันว่าการที่เรา มีบ้านแค่หลังเดียวโดดๆแบบนี้มันดูไม่ดีอะนะ มันดูไม่ค่อยแข็งแรงอะ แล้วถ้าจะทำยังไงอะ เฮ้ย สร้างให้มันดีๆหน่อย ฉันคิดว่าเราควรจะต้องทำกำแพงหนาๆ เอางี้เดี๋ยวฉันจะทำการสร้างกำแพงแล้วกัน เมื่อวานฉันไปตัดไม้มาได้หลายอันเลย ถ้าอย่างนั้นก็รีบสร้างเลย โอเค งั้นเดี๋ยวจะทำการก่อสร้างตรงรอบๆนี้นะ เริ่ม โอเค อีกนิดเดียวก็จะเสร็จแล้ว โอ้เย่ เป็นไงกำแพงหนา2ชั้นสวยปะล่ะ เฮ้ย บันนี่มาช่วยจัดการอันนี้หน่อย ได้เลย แล้วทำไงต่ออะ ฉันว่ามันไม่น่าจะสูงเพียงพอหรือเปล่าอะ ฉันก็คิดเหมือนเธอเลยอะนะ ฉันคิดว่ากำแพงมันควรจะต้องสูงกว่านี้ แต่ไม้ของฉันใกล้จะหมดแล้วอะ หรอ เอาไม้ของฉันไปไหมล่ะ ไปสร้างอีกชั้นหนึ่งเถอะนะ มันจะได้ดูปลอดภัยอะ โอเค เดี๋ยวทำการสร้างอีกชั้นหนึ่งก็แล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวฉันจะทำการสร้างอีกที่หนึ่งให้มันดีกว่านี้ละกันนะ แต่โอ้โห ไม้ฉันมันใกล้จะหมดแล้วอะดิ เริ่มจากตรงไหนดีอะ นี่ไดโน เร็วเข้า ตะวันใกล้ตกดินแล้วนะ นายก็รู้ถ้าเกิดว่ามันถึงเวลากลางคืน พวกเราอาจจะไม่รอดก็ได้ ถ้าอย่างนั้น ฉันจะทำการสร้างกำแพงให้หนากว่านี้แล้วกันนะ เร็วสิ โอเค เดี๋ยวฉันจะทำการสร้าง แต่ฉันคิดว่าถ้าเกิดว่าเราสร้างแบบหนาทึบแบบเนี้ย มันจะมองไม่เห็นอสูรนะดิ แล้วนายจะทำยังไงอะ ฉันคิดอะไรดีๆออกแล้ว ฉันมีกระจกเต็มเลยอ่ะ เดี๋ยวฉันเอากระจกมาทำเป็นบล็อกตรงนี้ดีกว่านะ นี่ไง อุปกรณ์ที่ฉันมี ฉันจะทำการติดตั้งกระจกใส เผื่อว่าเรามองจากด้านในเราจะได้เห็นพวกอสูรพวกนั้น ดีเลย งั้นก็รีบทำการติดตั้งก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดิน โอเค ฉันจะทำการติดตั้งตรงนี้นะ โอเค
โอ้ยติดทำไมดีๆอ้าวแล้วนี่จะมีประตูไหมอ่ะแล้วมันจะเข้ายังไง
ตรงนี้เป็นกำแพงหนาครับ ไม่ให้ใครเข้าออกทั้งนั้น แต่พวกเรากำลังสร้างสะพานนะ เธอไม่พอใจอะไรเธอก็ทำลายเอาละกันนะ ฉันจะทำการติดตั้งกระจกตรงนี้ไปก่อน เร็วเข้าไม่มีเวลาแล้ว แล้วนี่มันกี่โมงแล้วอ่ะ น่าจะประมาณ5 โมง โอเคเหลือเวลาอีก1 ชั่วโมงทำการติดตั้งกระจกใสตรงนี้เลย ฉันคิดว่ามันต้องโผล่มาตรงนี้อย่างแน่นอน แล้วก็ทำการติดตั้งตรงนี้ ตรงนี้ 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 แล้วก็ติดตรงนี้เป็นอันเสร็จเรียบร้อย จากนั้นฉันก็จะใช้บล็อกไม้นะมากั้นข้างบนแบบนี้อีก
โอ้ความคิดเขาท่าแต่ว่าเอ้ย ระวังด้วยหนูมันอันตราย
โอเคครับคุณพ่อ
เฮ้ยใครพ่อแก
นี่ครับคุณผู้ชมเราก็ติดไปแบบนี้เลยนะครับ ทีนี้พวกอสูรมาเนี่ยเราก็จะเห็นมันแต่ไกลเลย ตรงนั้นก็เป็นสะพานที่เราเอาไว้ไปต่อสู้ บันนี่ต้องการประตูตรงไหนก็เจาะเอานะ
ได้เลย เดี๋ยวเราจะเจาะเองเพื่อนนายจัดการทำกำแพงไป
ได้เลยครับ เดี๋ยวผมจะทำการเสริมกำแพงให้หนาอีกชั้นหนึ่ง โดยการที่ผมจะเจาะแบบนี้เลยนี่ติดตั้งเข้าไปแบบนี้เลยครับคุณผู้ชม เสร็จเรียบร้อย และนี่ก็คือบ้านของผมเองครับ เป็นไง รูปร่างไม่ค่อยจะเป็นรูปร่างเท่าไหร่เลยนะครับ มองให้เป็นงานศิลปะมันก็สวยอยู่นะครับคุณผู้ชม โอ้แย่แล้วครับ ดูเหมือนว่าฟ้าใกล้จะมืดแล้วนะ โอ้พระอาทิตย์กำลังจะลับไปแล้ว และเวลานี้ก็มาถึงวันที่พระอาทิตย์ตกดิน มาแล้วครับคุณผู้ชมมันออกมาแล้ว โอ้ my god มันเยอะเกินไป ช่วยด้วย ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวโอ้ยนี่มันตัวอะไรครับคุณผู้ชม ดูสิครับ มันเหมือนอนาคอนดาเหมือนงูเกงกงหรือว่าเหมือน ฉันไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไร แต่มันกำลังจะกินฉัน มาช่วยกันก่อน โอ้บันนี่ ไม่ต้องห่วงนะบันนี่ เดี๋ยวเราจะช่วยเธอเอง อย่าร้องไห้ รีบไปสู้แล้ว โอเคครับคุณผู้ชม ผมจะทำการต่อสู้กับมัน ด้วยการเอาไม้ฟาดมาเลย เฮ้ย นายมีอาวุธไปติดตั้งไฟตรงนู้นก่อนให้มันสว่าง โอเค ติดตั้งไฟแล้วครับ ผมติดคบเพลิงรอบๆกำแพงแล้วครับคุณผู้ชม เอ้ย ดูแล้วมันไม่ได้มีแค่งูเกงกงนะมันมีกอซิลล่าด้วยนะครับคุณผู้ชม แล้วจะทำยังไงอะไอ้แม่จ๋าโอ้โหมันเยอะเกินไปคุณพ่อตาโอ้ทุกคนจากผมไปอย่างว่องไว แต่เอ๊ะ พ่อตาครับให้ผมเข้าไปในบ้านหน่อย ดูเหมือนผมจะถูกไล่ออกจากบ้านแต่ไม่เป็นไรครับผมจะมาใช้ชีวิตด้วยตัวของผมเอง ไม่ได้นะไดโนฉันจะคอยปกป้องนายเองเฮ้ยบันนี่ระวังมันอันตราย ไม่ต้องห่วง ต่อไปนี้ฉันจะเป็นคนปกป้องนายเอง อยากเล่นเกม miniworldcreata ดาวน์โหลดเล่นได้ที่ QR Code มุมขวานี้เลยนะ เข้าไปติดตาม YouTube ได้ที่นี่เลย แล้วก็อย่าลืมติดตามข่าวสาร miniworldcreata ที่ Facebook miniworldcreata Thailand นะ จริงด้วย miniworldcreata มี TikTok ด้วยนะ ช่องทางนี้เลยจ้า แล้วเจอกันใหม่นะ